สวัสดีครับ สาระ SumOne วันนี้จะพาทุกคนมาชมตารางธาตุภาษาจีน พร้อมกับการอ่านสารประกอบเป็นภาษาจีนเบื้องต้น ว่าแตกต่างจากที่เราเคยเรียนกันยังไง ไปดูกันเลยครับ ตารางธาตุของจีนเนี่ยก็ความจริงแล้วก็เป็นตารางธาตุเหมือนที่เราเห็นกันทั่วไปตอนเราเรียนที่ไทยนั่นแหละ เพียงแต่ว่าธาตุแต่ละตัวของจีนเนี่ยจะมีตัวอักษรของตัวเอง แล้วก็มีชื่อเรียกเป็นของตัวเองด้วย เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยจะมาพูดถึงแบบหมวดหมู่ของตารางธาตุกันก่อน คือของจีนเนี่ยก็แบ่งเป็นเหมือนกัน แต่ว่าแค่แปลภาษาตามตรงตัวเลย อย่างเช่นอัลคาไลโลหะอัลคาไลหรือว่าธาตุหมู่หนึ่งเนี่ยภาษาจีนเนี่ยจะเรียกว่าเจียนจินชู ซึ่งเจียนเนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับแปลว่าเบส แล้วก็จินชูก็คือโลหะ ก็คือเป็นอัลคาไลส่วนหมู่2เนี่ยเขาจะเรียกว่าเจียนถูจินชูก็คือ alkaline earth คือเติมถูที่แปลว่าดินเข้ามาด้วย ต่อมาก็เป็นพวกธาตุกึ่งโลหะ อันนี้เขาจะใช้คำว่าเล่ยจินชู ส่วนอโลหะเนี่ยเขาจะใช้คำว่าเฟยจินชู แล้วก็ส่วนธาตุหมู่ 7 หรือว่าฮาโลเจนเนี่ยเขาจะใช้คำว่าหลู่สู้ ส่วนแก๊สเฉื่อยเขาจะใช้คำว่าซีโยชีทีก็คือชีทีเนี่ยก็คือเหมือนเป็นแก๊สแปลตรงตัวเหมือนกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือธาตุ transition อันนี้เขาจะใช้คำว่ากัวตู้จินชูอาจจะเห็นว่ามันมีคำว่าจินชูที่แปลว่าโลหะเหมือนกัน ก็คือเป็นโลหะ transition ต่อมาเราจะยกตัวอย่างธาตุในแต่ละหมู่ที่คิดว่าเจอบ่อยๆ เริ่มจากหมู่แรกเนี่ย ตัวแรกก็คือไฮโดรเจน หรือว่าภาษาจีนเนี่ยเขาจะใช้คำว่าชิง อันนี้ก็คือมีในรูปเนี่ยก็จะโชว์ตัวอักษรให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอ่านออกเสียงให้ฟังว่ามันประมาณนี้นะ การเรียกธาตุภาษาจีน ต่อมาเป็นลิเธียมหรือว่าหลี่ ต่อมาเป็นหน้าหรือว่าโซเดียม โพแทสเซียมเนี่ยจะเรียกว่าเจีย ต่อมาในหมู่2เนี่ยเบริเลียมเนี่ยเขาใช้คำว่าผี แมกนีเซียมเนี่ยใช้คำว่าเหมย แล้วก็แคลเซียมเนี่ยใช้คำว่าก่าย หมู่ที่ 3 โบรอนเขาใช้คำว่าเผิง แล้วก็อลูมิเนียมใช้คำว่าหยู แล้วก็แกลเลียมใช้คำว่าเจีย อยากให้สังเกตนิดนึงคือ ตรงตัวอักษรเนาะมันเหมือนกับจะแบ่งเป็น 2 ส่วนได้ อย่างเช่นอลูมิเนียมกันยกตัวอย่างอลูมิเนียมหลิวเนี่ยส่วนมันจะแบ่งเป็นส่วนหน้ากับส่วนหลัง ซึ่งจะสังเกตว่าไอ้ส่วนหลังเนี่ยที่เป็นสี่เหลี่ยม 2 อันเนี่ยมันอ่านว่าหลูอยู่แล้ว ถ้าเป็นอยู่โดดๆ ทีนี้เนี่ยก็คือเราอาจจะดูคำใบ้เสียงของธาตุเนี่ยได้จากตัวอักษรตรงนี้ คือส่วนของส่วนประกอบตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดเสียงของธาตุได้ ต่อมาเป็นหมู่ที่4เนี่ยคาร์บอนเขาจะใช้คำว่าท่าน อันนี้ก็มีคำใบ้เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นส่วนหน้าก็คือมันจะเป็นตัวฉือหรือว่าก้อนหินก็คือสื่อถึงว่าธาตุที่แบบที่ไม่ได้เป็นโลหะต่อมาเป็นซิลิคอนเขาใช้คำว่ากุย ซึ่งอันนี้ซิลิคอนเนี่ยใช้ในซิลิคอนวัลเลย์ด้วยนะซิลิคอนวัลเลย์เนี่ยเขาจะเรียกว่ากุยกู่เลย ก็คือเหมือนกับหมู่บ้านของซิลิคอนอะไรประมาณนี้ ต่อมาเป็นเจอร์เมเนียมเขาใช้คำว่าเจอ แล้วก็ดีบุกเขาใช้คำว่าซี ต่อมาอีกหมู่หนึ่งเป็นไนโตรเจนเขาใช้คำว่าตั้น ฟอสฟอรัสใช้คำว่าหลิน แล้วก็สารหนูหรือว่าอาร์เซนิกเนี่ยใช้คำว่าเชิน แล้วก็พลวงหรือว่าแอนติโมนีใช้คำว่าที ต่อมาหมู่ 6 ที่จะยกตัวอย่างก็มีออกซิเจนที่ใช้คำว่าอย่าง อันนี้ใช้บ่อยมากเจอบ่อย แล้วก็ซัลเฟอร์ที่ใช้คำว่าหลิว แล้วก็เซเลเนียมที่ใช้คำว่าชี ต่อมาหมู่ 7 หรือว่าธาตุฮาโลเจนนะ เริ่มจากฟลูออรีนเขาใช้คำว่าฝู อันนี้จะสังเกตว่ามันจะมีตัวส่วนประกอบของชี่ที่เป็นคำว่าแก๊สอยู่ด้วย ส่วนไอตัวข้างในตรงกลางเนี่ย ถ้ามีอยู่โดดๆเนี่ยมันอ่านว่าฝูเหมือนกัน ก็คือเหมือนกับเป็นตัวที่ใบ้เสียงของตัวอักษรตัวนี้ได้ ซึ่งคลอรีนก็เหมือนกัน ก็คลอรีนเนี่ยเขาจะอ่านว่าลู่ ก็มีชี่กับลู่ประกอบกัน ต่อมาเป็นโบรมีน อันนี้เขาจะอ่านว่าชิว แล้วก็ไอโอดีนอ่านว่าเตียน ต่อมาเป็นแก๊สเฉื่อย ผมจะยกตัวอย่างแค่ 3 ตัวแล้วกัน ก็มีฮีเลียมที่เรียกว่าไห่ แล้วก็นีออนเรียกว่าหน่าย แล้วก็อาร์กอนเรียกว่าย่า มีสิ่งที่ต้องระวังนิดนึงคือมีอักษรบางตัวเนี่ยที่เสียงเหมือนกันแต่อักษรมันต่างกัน แล้วก็มันเป็นธาตุคนละตัว ก็ตัวอย่างที่เห็นจากที่ยกมาเนี่ยอย่างเช่นธาตุดีบุก แล้วก็ธาตุเซเลเนียม ทั้งสองตัวเนี่ยตัวอักษรต่างกัน แต่ว่าอ่านว่า C เหมือนกัน ซึ่งการที่เป็นคำพ้องเสียงเนี่ยในภาษาจีนเนี่ยมีค่อนข้างเยอะก็ไม่ใช่แค่ในเรื่องตารางธาตุที่ยกตัวอย่างนี้เท่านั้นก็ในเรื่องอื่นๆด้วย ฉะนั้นเวลาแบบเรียนภาษาจีนเนี่ยบางทีก็ต้องเสียงเหมือนกันก็จริง แต่ว่าอาจจะต้องดูบริบทว่าความจริงแล้วเนี่ยคำนั้นที่เขาพูดเนี่ยหมายถึงอะไรกันแน่ ก็ต้องดูบริบทประกอบด้วย ต่อมาก็จะยกตัวอย่างของธาตุ transition ธาตุ transition ที่อยากจะยกตัวอย่างก็มีแมงกานีส อันนี้เขาใช้คำว่าเหม่ง แล้วก็เหล็ก เขาใช้คำว่าเถี่ย อันนี้ปกติที่เห็นกันทั่วไปเนาะ แล้วก็โคบอลต์ใช้คำว่ากู่ แล้วก็นิกเกิลใช้คำว่าเนี่ย copper นี่ใช้คำว่าถง แล้วก็สังกะสีเนี่ยใช้คำว่าชิน เงินกับทองอันนี้ทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้ว ก็คือสำหรับคนที่เคยเรียนภาษาจีนมาเนาะก็เงินก็คือใช้คำว่าหยิน แล้วก็ทองเนี่ยใช้คำว่าจิน ต่อมาเดี๋ยวจะยกตัวอย่างการอ่านสารประกอบซึ่งหลักเกณฑ์การอ่านสารประกอบของจีนเนี่ยคือมันจะไม่เหมือนกับ IUPAC แต่ว่ามันก็คล้ายๆกัน แต่ว่าเหมือนกับเอา IUPAC เนี่ยเอามาอ่านจากหลังมาหน้าแทนก็คือกลับกัน เดี๋ยวยกตัวอย่างเป็นหมวดหมู่แล้วกัน อย่างเช่นออกไซด์สารออกไซด์เนี่ยภาษาจีนเนี่ยเขาเรียกว่าหยางฮวาวู่ตัวอย่างที่จะยกก็คือคาร์บอนไดออกไซด์กับคาร์บอนมอนอกไซด์ซึ่งเริ่มที่คาร์บอนมอนอกไซด์ก่อนคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยเขาจะใช้คำว่า 一氧化碳 ซึ่ง 一 เนี่ยก็คือ1เนาะก็คือมาแปลงมาเป็นคำว่า mono ก็คือ 1 ใน ในระบบการอ่านชื่อแบบที่เป็นภาษาอังกฤษ ส่วน氧化เนี่ยก็คือการออกซิไดซ์ซึ่งก็เหมือนกับเป็นออกไซด์ แล้วก็คือก็ทำให้ อีหยางฮว่าเนี่ยก็คือกลายเป็นมอนอกไซด์แล้วก็จบด้วยท่านก็คือคาร์บอน จะเห็นว่าเขาจะเริ่มต้นด้วยอีหยางฮว่าก่อนแล้วค่อยตามด้วยท่าน ซึ่งมันก็ เป็นภาษาอังกฤษก็คือเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์ก็คือเห็นว่ามันจะกลับกันตามลำดับหลังไปหน้ากับหน้าไปหลัง อีกตัวอย่างหนึ่งคือคาร์บอนไดออกไซด์อันนี้ก็ต่างกันแค่ตัวหน้าอย่างเดียวก็คือเปลี่ยนจาก e เนี่ยเป็นเอเขาจะเรียกว่าเออหยางฮวาท่าน อันนี้ก็หลักการเดียวกัน อีกตัวอย่างหนึ่งจะมายกตัวอย่างในหมวดหมู่ของซวนหรือว่า acid หรือว่ากรดนะ ซึ่งอันนี้เขาจะแบ่งเป็นแบบว่า无氧酸หรือว่ากรดที่แบบไม่มีออกซิเจน กับ含氧酸ก็คือกรดที่มีออกซิเจน 无氧酸เนี่ยตัวอย่างที่อยากจะยกก็คือกรดไฮโดรคลอริกหรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ย hydrochloric acid แต่ว่าทีเนี้ย HCl เนี่ยหรือ hydrochloric acid เนี่ยเขาก็อาจจะเรียกว่าไฮโดรเจนคลอไรด์ได้ด้วย ซึ่งภาษาจีนเนี่ยเขาก็มีวิธีเรียก 2 แบบเหมือนกัน ซึ่งถ้าเป็น hydrochloric acid เนี่ยเขาจะเรียกว่า氢氯酸ซึ่ง氢เนี่ยก็คือไฮโดรเจน 氯นี่ก็คือคลอรีนเนาะแล้วก็酸เนี่ยแปลว่ากรดเป็นไฮโดรเจนคลอรีน กรดก็คือรวมกันเป็น hydrochloric acid หรือว่ากรดไฮโดรคลอริกนั่นเอง ส่วนไฮโดรเจนคลอไรด์ก็หลักการคล้ายๆกับออกไซด์เมื่อกี้ก็คือเขาจะใช้คำว่า氯化氢ก็คือ氯คือคลอไรด์แล้วก็化คือเหมือนกับการเปลี่ยนแปลง แล้วก็氢ก็คือไฮโดรเจน อีกตัวอย่างหนึ่งที่อยากจะยกตัวอย่างให้ฟังก็คือ hydrosulfuric acid หรือว่าไฮโดรเจนซัลไฟด์ ก็หลักการเดียวกัน ซึ่งเขาสำหรับ hydrosulfuric acid เนี่ยเขาจะใช้คำว่า氢硫酸氢ก็คือไฮโดรเจน 硫ก็คือซัลเฟอร์ แล้วก็酸คือกรด แต่ว่าถ้าเรียกเป็นไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยเขาใช้คำว่า硫化氢硫ก็คือซัลเฟอร์ แล้วก็化คือการเปลี่ยนแปลง แล้วก็氢ก็คือไฮโดรเจน ต่อมาเป็น含氧酸หรือว่ากรดที่มีออกซิเจน ยกตัวอย่างที่นี้คือจะเป็น硫酸หรือว่า sulfuric acid ในที่นี้เนี่ยถ้าเป็นกรดแบบที่มีออกซิเจนเนี่ยเขาจะใช้เหมือนกับธาตุหลักเนี่ยเป็นตัวชื่อเรียกก็อย่างเช่น sulfuric acid เนี่ยตัวหลักมันคือซัลเฟอร์เนาะเขาก็ใช้คำว่า硫แล้วก็ตามด้วยกรดเลยก็คือ酸ก็คือ硫酸ส่วน nitric acid นี่ก็จะมีชื่อว่าเป็น硝酸 ต่อมาเป็นตัวอย่างของกลุ่มเบสบ้าง เบสเนี่ยในที่นี้ในภาษาจีนเนี่ยเขาจะเรียกว่า碱 ตัวอย่างก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์แล้วกัน ซึ่งโซเดียมไฮดรอกไซด์ในภาษาจีนเนี่ยก็จะใช้คำว่า氢氧化钠อันนี้ก็หลักการคล้ายๆกันเลยจากที่พูดไปแล้วก็คือ氢ก็คือไฮโดรเจน氧ก็คือออกซิเจน ซึ่ง氢氧เนี่ยก็คือเป็น OH เนาะ氢氧化ก็คือเป็นไฮดรอกไซด์แล้วก็เติมหน้ามาสุดท้ายก็คือที่แปลว่าโซเดียม อีกตัวอย่างหนึ่งคือแคลเซียมไฮดรอกไซด์อันนี้ก็เหมือนกันก็คือ氢氧化钙ก็คือเป็น氢氧化ที่เป็นไฮดรอกไซด์แล้วก็钙ที่แปลว่าแคลเซียม ต่อมาตัวอย่างของสารประกอบที่เป็นเกลือ ตัวอย่างที่อยากยกก็คือโซเดียมคลอไรด์ละกัน โซเดียมคลอไรด์เนี่ยเรียกว่า氯化钠ก็คือ氯化ก็คือคลอไรด์แล้วก็钠ก็คือโซเดียม อีกตัวอย่างหนึ่งคือโพแทสเซียมซัลเฟต อันนี้เขาจะใช้คำว่า硫酸钾硫酸ก็คือกรด sulfuric acid แล้วก็钾ก็คือโพแทสเซียม อีกอันหนึงก็คือโซเดียมคาร์บอเนต อย่างเช่นท่านส่วนหน้า ท่านส่วนเนี่ยก็คือ carbonic acid แล้วก็เติมหน้าเข้าไปเป็นโซเดียม อีก 2 ตัวอย่างก็คือ อันนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับหลักการทางเคมีนิดนึง คือจากปกติเป็นอะไรอะไรสักอย่างแล้วก็ตามด้วยส่วนตามด้วยธาตุที่ปิดท้ายเนาะ แต่เนี้ยข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีคำว่าย่า อย่างเช่นโซเดียมซัลไฟต์ ซึ่งภาษาจีนเนี่ยเขาเรียกว่าย่าหลิวซวนหน้า มันก็จะต่างจากหลิวซวนก็คือมันต่างกันในทางเคมี ซึ่งอันเนี้ยมันก็อยู่ในวิชาเคมีอีกที อย่างเช่นเป็นซัลไฟต์ซัลไฟด์ซึ่งอาจจะต่างที่เลขออกซิเดชันเนี่ยเขาจะมีเรียกชื่อเรียกต่างกัน ในภาษาจีนเขาก็จะล้อกันตาม IUPAC นั่นแหละ เขาก็จะมีนิยามของเขา อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือโซเดียมไฮโปคลอไรต์ในที่นี้ภาษาจีนเขาเรียกว่าซื่อลู่ซวนหน้า ซื่อลู่ซวนเนี่ยก็คือไฮโปคลอไรต์ แล้วก็เติมหน้าเข้าไปก็คือโซเดียม ทั้งหมดนี้ก็เป็นการอ่านธาตุและสารประกอบเป็นภาษาจีนเบื้องต้น จะเห็นได้ว่าก็จะมีลักษณะคล้ายกับหลักการสากลหรือว่า IUPAC แต่ว่ากลับหลังไปหน้าแล้วก็มีชื่อของแต่ละองค์ประกอบเป็นภาษาจีน นี่เป็นเพียงข้อสังเกตเบื้องต้น ยังมีสารประกอบประเภทอื่น ๆ ที่มีหลักการที่แตกต่างกันออกไปอีก สาระSumOneในครั้งต่อๆไป ถ้าอยากให้ทำเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์หรือพูดคุยเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ